สวัสดีครับ วันนี้พอพบกับตัวนี้ ท็อปสุดของ ASUS แล้วนะ ตัวนี้ ROG STRIX Gaming แปด จิก RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เราจะมาแกะดูข้างในว่าตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นยังไง โอเค แค่กล่องในก็พรีเมียมกว่าตัวธรรมดาแล้วนะครับ เปิดออกมาด้านใน ก็จะมีตัวการ์ดแล้วก็เอกสารซองอยู่ ใบขอบคุณเอกสารคู่มือ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ประกันศูนย์ เจ บี ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถือว่ายังไม่เอี่ยมเลย กับตัวนี้นะครับ โอเค ไอ โอ ก็ยังเงาเงาซิงค์ฝุ่นแทบไม่ค่อยมีนะครับ เจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมาก อาร์ จี บี ก็จะมีตรงนี้เลย ติดหมดเนาะ ตรงนี้ก็จะต่อไฟ พี ซี อี แปด พิน หนึ่งหัวนะครับ ข้างหลังก็จะมีโลโก้เขาอยู่ตรงนี้ พอเชื่อมต่อ DisplayPort สาม เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยครับกับตัวนี้ มือสองก็ราคาประมาณ ไม่เกิน เก้าพัน บาท ฝากไว้ด้วยครับ